ดีค่ะหนูชื่อน้องดารินค่ะหนูจะมาท่องแม่สูตรคูณค่ะแม่สองถึงแม่6ค่ะสองหนึ่งส2งส2งสองสี่สองสามหกสองสีหสหเจสปดสิิบ 8210เป็น20 211 21, เป็น22 212เป็น24 313 326 3393410 350 5, 5 3618 10, 3721 10, 3824 3927 30เป็น 30, 30

สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สห้าห้ายสห้าห้าหสาห้าเจดสสห้าห้าปสี่สห้าเก้าสี่สห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสิบหกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกหกเก้า ห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง